ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี ประจำปี 2564 ณ วัดเขาพระ ตำบลหัวดง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร ในวันเสาร์ที่ 13 พฤศจิกายน 2564 เพื่อสมทบทุนบูรณะและขยายฐานองค์หลวงพ่อพุทธประทานพรบนยอดเขาพระ หมายกำหนดการ วันศุกร์ที่ 12 พฤศจิกายน 2564 เวลา 17 นาฬิกา ฉลององค์กฐิน ณ ศาลาการเปรียญวัดเขาพระ วันเสาร์ที่ 13 พฤศจิกายน เวลา 9:29 น.บวงสรวงท้าวเวสสุวรรณและพญานาค หน้าพระอุโบสถ เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ เวลา 11:30 น.แห่องค์กฐิน เวลา 13 นาฬิกา ทอดกฐิน สามารถร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธาที่วัดเขาพระ หรือที่หมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 6100543346 ติดต่อโรงทาน พระอธิการทฤตมนเขมังกโร หรือหลวงพ่อบุญส่ง โทรศัพท์ 063-994-4956 ร่วมบุญ 199 บาท จะได้รับวัตถุมงคล พระผงเจ้าสัว รุ่นรวยเงินเหลือ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ ปลุกเสกที่วัดบึงสีไฟภัทราราม วันที่ 8 ตุลาคม 2564 จากเกจิอาจารย์ชื่อดังผู้เข้มขลังด้วยเมตตาบารมี เพื่อสมทบทุนบูรณะองค์หลวงพ่อพุทธประทานพร และขยายฐานองค์หลวงพ่อพุทธประทานพรให้กว้างขึ้น เพื่อรองรับพุทธศาสนิกชนที่ขึ้นไปสักการะบนยอดเขา ขอบุญกุศลที่ทุกๆท่านได้ร่วมกันบริจาคในงานทอดกฐินในครั้งนี้ จงอำนวยพรให้ทุกท่านและครอบครัว ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพที่แข็งแรง สาธุ